เบิ่งงัวพี่น้อง ลูก KF31 เป็น 3 เดือน ตัวใหญ่คัก ขาใหญ่ โหนกใหญ่ ตัวแม่ แม่เพิ่น ลูกที่ 5 ครับ ขายบ่เนี่ย สิโพสต์ขายให้
โอ้ย บ่นะ
ยังบ่ขายพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งซื่อ
โอ้ย เพิ่นสิไปโพสต์ลงอันนี้ นี่เพิ่น โพสต์เพิ่นไปขายว่าขายโพสต์ให้
ผมโพสต์มื้อเดียวก็ได้ขายเลย
โอ้ย ก็ได้ขายตัวเขาก็ปั๊บหมดเลย
เออ โพสต์ขายมื้อเดียวมาเลย
เซียนงัวซุมนี่เขาเบิ่งอยู่ในนี่เขาก็ปั๊บหมดแล้ว
พู้นมาจากไอ้ปทุมราชพู้น งามคักพี่น้อง แม่เพิ่นลูกตัวที่ 5 แต่คือสิยังบ่ขายเพิ่นว่า เพิ่นสิเอาไว้เป็นแม่พันธุ์เพิ่น คุ้นครับ พุ้นเจ้าของเพิ่นครับ บ่ได้ปล่อยเลี้ยงครับ กินหญ้าแล้วเด้อเนี่ย ฮ้องกินหญ้าแล้ว เอามาเบิ่งงัวงามๆ นำกันครับ ถ้าใครสนใจก็งัวอยู่บ้านนาสะอาดเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่เจ้าของงัวเพิ่น เออ มาถามเบิ่งแต่ว่าบอกตอนนี้บ่ขายว่าซั่นครับ ถ้าใครสนใจก็มาตื้อเอามาจีบเอา บ้านนาสะอาดอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญ เบอร์โทรหยังเจ้า เบอร์โทรหยัง
610 466 741
เอาใหม่เอาใหม่0
6
0610
466
466
741
741ครับ ตายาวครับ ใครสนใจก็มาสอบถามเอาเองครับพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ